สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกฎหมายกับธรรมะในคลิปที่แล้วได้เว้าสู่ฟังเกี่ยวกับคำว่าสิทธิ เสรีภาพ สิทธิเรียกร้อง หน้าที่ ความชอบธรรมแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายนะครับ สิทธิคือประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองให้นะครับ เสรีภาพก็คือความสามารถที่จะกระทำหรือบ่กระทำหยังก็ได้ นะครับ สิทธิเรียกร้องก็คือความเป็นเจ้าหนี้ หน้าที่ มันเป็นสิ่งคู่กันนะครับ คือมีข้อตกลงกันเกิดคนหนึ่งเป็นเจ้าหนี้คนหนึ่งเป็นลูกหนี้ครับแต่ว่าภาษากฎหมายเขาใช้คำว่าสิทธิเรียกร้อง สิทธิที่จะเรียกร้องให้คนหนึ่งปฏิบัติตามหน้าที่เจ้าของในกรณีที่เจ้าบ่เฮ็ดตามหน้าที่ ความชอบธรรมแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายครับมันมีบางกรณีที่อาจจะชอบด้วยกฎหมายแต่บ่ชอบธรรมเนื่องจากหยังครับ เนื่องจากว่า กฎหมายเป็นเครื่องมือที่จะคุ้มครองสิทธิของแต่ละคน มันก็มีบางเรื่องที่กฎหมายจะต้องกำหนดนะกำหนดระยะเวลาในการรักษาสิทธิของเจ้าของเพื่อหยังครับเพื่อให้เกิด ความกระตือรือร้นในการที่จะรักษาสิทธิของเจ้าของ เพราะฉะนั้นแล้วมีหลายกรณีที่ เป็นหน้าที่เป็นสิทธิของเจ้าของที่เราจะต้องรักษานะครับโดยที่เราบ่รู้นะอาจจะต้องเสียสิทธิ์ไปนะครับเดี๋ยวในช่องทางนี้สิมาเล่าสู่ฟังมีเรื่องอิหยังแหน่นะครับ ในคลิปคลิปนี้ครับสิมาเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับอำนาจฟ้องอำนาจฟ้องคือหยังครับอำนาจฟ้องคือสิทธิ์ ในการที่จะใช้สิทธิ์ของเจ้าของอ่า <laughs> ฟังแล้วงงบ่ครับก็คือการที่จะฟ้องร้องต่อศาลเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิ์ของเจ้าของนั้น นะครับทางกฎหมายแพ่งเพิ่นเบิ่งมีการโต้แย้งสิทธิ์กันหรือยังอ่าคือจั่งว่า ผมไปยืมเงินเขาเจ้าอ่าเอิ้นเอิ้นว่าเขาเจ้าเนาะ <laughs> บ่อยากเอ่ยชื่อสมมุตินะครับ ไปเอิ้นไปยืมเงินเขาเจ้าแต่บังเอิญว่าอ่า กฎ ข้อผูกพันมันยังบ่มีข้อผูกพันตามกฎหมายเลยนะครับไปขอยืมเงินเพิ่นอ่าขอกู้ยืมเงินเพิ่นเพิ่นยังบ่อั่นเอาเงินให้เลยนะครับ ความสมบูรณ์ของสัญญากู้ยังบ่เกิดเพราะว่ายังบ่มีการส่งมอบเงินกันเพราะนั้นแล้วถ้าเกิด อ่าอีกฝ่ายหนึ่งสิมาฟ้องให้ผม อ่า ชำระหนี้เนื่องจากว่าอิหยังก็แล้วแต่ครับ ศาลพิจารณาเอ้ามันยังบ่มีการส่งมอบเงินกันสัญญายังบ่เกิดยังบ่มีการโต้แย้งสิทธิ์ก็ฟ้องบ่ได้อ่าอันนี้เป็น บ่มีการโต้แย้งสิทธิ์ทางแพ่งทางอาญาครับถ้าเกิดว่าบ่ได้เป็นผู้เสียหายครับก็บ่สามารถที่จะฟ้องร้อง อ่าในทางอาญามันต้องเกิดความเสียหายเกิดขึ้นอ่าเกิดความเสียหายกับเจ้าของหรือเกิดความเสียหายกับสังคมอ่าถึงมีถึงจะมีการดำเนินคดีอาญาได้นะครับอันนี้คือเป็นผู้เสียหายในทางอาญานะครับ แต่อ่าข้อสุดท้ายที่ผม ลงไว้คือสิทธิส่วนบุคคล แต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่จะมาทำลายเราอ่า ถ้าเกิดว่าเขาต้องไปท่าไปแจ้งความอ่าไปฟ้องศาลมันก็บ่ทันการก็เลยกฎหมายก็เลยมีหลักการว่าเราสามารถกระทำการเพื่อจะป้องกันสิทธิเจ้าของกระทำการด้วยความจำเป็นเพื่อให้เจ้าของได้หลุดพ้นไปจากเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้น โดยที่เฮาบ่ได้กระทำความผิดนะ ทางกฎหมายอาญาเขาจะรู้ดีว่ากระทำโดยป้องกัน กระทำโดยจำเป็น อ่าจะมีอีกคำหนึ่งกระทำโดยบันดาลโทสะเออ ได้เบิ่งข่าวบ่ครับผู้กระทำความผิดนะ อ่า คันว่าอ้างว่าป้องกัน จำเป็นก็สิอ้างว่าโอ้ข้อยบันดาลโทสะข้อยเฮ็ดไปว่าข้อยบันดาลโทสะบันดาลโทสะนะครับเพิ่นอ้างไปเพื่อที่จะให้ศาลพิจารณาเห็นใจว่าอ๋อ เฮ็ดไปโดยมีความบีบคั้น ที่บ่ยุติธรรมเกิดขึ้นเฮ็ดไปศาลท่านอาจจะลดโทษให้เท่าใดก็ได้อันนี้เป็นหลักกฎหมายนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพว่า แม้ว่านะครับการใช้สิทธิ์เราจะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลแต่ กฎหมายก็เล็งเห็นความสำคัญของสิทธิในการที่จะรักษาสิทธิของเจ้าของครับก็เลยมีหลักกฎหมายอ่าอันนี้เล่าสู่กันฟังพอคร่าวๆนะครับสำหรับหลักธรรมนะครับพุทธ พุทธวจนะที่เอามา ให้เห็นก็คือว่า ความเพลินอ่าความเพลินคือเราพอใจในสิ่งหยังก็แล้วแต่มันก็จะเป็นทุกข์ในสิ่งนั้นนะครับคนเราก็มีความทุกข์ญ้อนหยังครับญ้อนความคิดนี่ครับคิดมากผมก็เป็นคือกันครับคิดมากคิดนั่นคิดนี่คิดในอนาคตคิดในอดีตกังวลใจครับ เฮ็ดจั่งใดสิถึงจะบ่มีความ อ่าความทุกข์ในเรื่องนี้ก็คือกลับมาอยู่กับปัจจุบันรู้ลมหายใจว่าเฮาคิดมากเฮาก็อ๋อคิดก็รู้ว่าเฮาคิดมาก เดี๋ยวเฮาก็รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวความคิดเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับ อ่าคลิปหน้ามีหยังสิเล่าสู่กันฟังก็โปรดติดตามคลิปต่อไปครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รับฟังนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังเล่าสู่ฟังโปรดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม